สวัสดีครับผมทนายIT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วนเปิดวิธีใช้เงินบัตรคนจนจ่ายสองยอดเงินในครั้งเดียว ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับบัตรคนจนนี้นะครับในปัจจุบันนี้มีร้านค้าที่สามารถรับชำระวงเงินในบัตรคนจนนี้ได้หลายประเภทนะครับและในบัตรคนจนเองก็ยังมีวงเงินอีกหลายประเภทเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้นะครับในการจ่ายครั้งเดียวใช้ทั้งสองวงเงินได้เลยนะครับจะต้องเอาไปใช้ที่ไหนใช้อย่างไรนะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะครับข่าวของวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปิดวิธีการใช้วงเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐร่วมกับมาตรการเราชนะใช้จ่ายส่วนเกินได้ หลังมาตรการเราชนะได้เริ่มทยอยโอนเงินเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเป็นกลุ่มบุคคลที่ได้รับสิทธิ์อัตโนมัติโดยไม่ต้องลงทะเบียนทำให้ร้านค้าต่างๆที่เข้าร่วมโครงการมีการใช้จ่ายจากประชาชนอย่างคึกคักนอกจากจะได้รับเงินจากเราชนะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังได้รับเงินประจำเดือนพร้อมเงินอีกห้าร้อยบาทตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่รัฐบาลมอบให้เป็นกรณีพิเศษในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ประชาชาติธุรกิจอธิบายการใช้สิทธิ์และวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเราชนะเพื่อทำความเข้าใจก่อนใช้สิทธิ์ดังนี้ สอง ยอดเงินในบัตรเดียว ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีสิทธิ์ใช้เงินสองส่วนอยู่ในบัตรเดียวกันแบ่งเป็นเงินจากมาตรการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับโอนประจำทุกเดือน เงินจากมาตรการเราชนะได้รับโอนทุกวันศุกร์เริ่มตั้งแต่ ห้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบหก มีนาคมสำหรับเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงื่อนไขการใช้จ่ายยังคงเดิมคือเมื่อได้รับยอดเงินเข้าบัตรประจำเดือนจะต้องใช้เงินให้หมดภายในหนึ่งเดือนหลังจากที่ได้รับโอนเงินหากใช้ยอดเงินประจำเดือนไม่หมดจะไม่สามารถนำไปรวมกับเดือนต่อๆไปได้ ส่วนเงินจากโครงการเราชนะที่จะได้รับโอนเงินเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกวันศุกร์เริ่มตั้งแต่ ห้า กุมภาพันธ์ จนถึง ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากใช้เงินไม่หมดสามารถสะสมและนำไปใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงนี้มีหลายท่านสงสัยมาเหมือนกันนะครับว่า สะสมนี้สะสมได้ขนาดไหนนะครับ ผมขอบอกได้เลยนะครับว่าวงเงินของเราชนะนี้นะครับ ท่านสามารถสะสมได้แบบเต็มพิกัดเลยนะครับ ก็คือ ห้าพันสี่ร้อย บาทกับ ห้าพันหกร้อย บาทนะครับ แล้วแต่กลุ่มของท่าน เมื่อท่านสะสมได้เต็มวงเงินแล้วนะครับ ห้าพันสี่ร้อย กับ ห้าพันหกร้อย นะครับ ท่านสามารถเอาไปรูดซื้อเครื่องไฟฟ้าหรือสินค้าราคาแพงๆ แบบว่าครั้งเดียวทันทีทันใดได้เลยนะครับ สามารถเอาเงินไปซื้อสินค้าชิ้นใหญ่ๆได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมาทยอยใช้ก็ได้นะครับ หลายท่านยังลังเลอยู่เกี่ยวกับเรื่องนี้ วิธีการใช้วงเงินในเราชนะร่วมกับวงเงินในบัตรคนจน วิธีการการจ่ายเงินวงเงินร่วมกันของโครงการเราชนะ ร่วมกับวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีดังต่อไปนี้ ก็คือเมื่อไปถึงที่ร้านค้าทางร้านเขาจะสอบถามว่า จะใช้สิทธิ์จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือจะใช้สิทธิ์จากเราชนะ หากใช้สิทธิ์จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วพบว่ามูลค่าสินค้าเกินจากยอดเงินในบัตรที่ได้รับ สามารถแจ้งทางร้านได้ว่าต้องการใช้เงินจากเราชนะ มาจ่ายส่วนที่เกินมาจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่หากใช้เงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่หมด จะไม่สามารถนำไปรวมกับยอดเงินของเราชนะ ตรงนี้ท่านผู้ชมงงไหมครับ ก็คือถ้าจะใช้วงเงินของบัตรคนจนให้หมดนะครับ ก็สามารถใช้ให้หมดได้เลย แต่ถ้าท่านยังเหลืออยู่ ท่านจะเอามารวมกับวงเงินของเราชนะไม่ได้นะครับ เพราะว่าวงเงินสองส่วนนี้การใช้มันต่างกันนะครับ และที่จะทำตามเงื่อนไขนี้ได้นะครับ ท่านจะต้องเข้าไปใช้ที่ร้านธงฟ้าที่มีเครื่อง อี ดี ซี นะครับ หรืออีกร้านประเภทหนึ่งก็คือร้านถุงเงินธงฟ้า สองร้านนี้นะครับ ท่านสามารถใช้วิธีนี้ได้ เพราะว่าสองร้านนี้นะครับ เขาสามารถรับวงเงินของท่านได้ทุกวงเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงเงินไหนเขาก็รับได้นะครับ ต่างกันตรงที่ว่าร้านธงฟ้าประเภทนี้เขาใช้เครื่อง อี ดี ซี เสียบบัตรของท่านนะครับ แต่อีกร้านหนึ่ง เขาใช้เป็นแอปถุงเงินแทนนะครับ เขาจะเอาแอปถุงเงินมาสแกนบัตรท่าน เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าท่านใดที่มา ใช้บริการที่ร้านธงฟ้าทั้งสองประเภทนี้นะครับ ท่านก็ควรจะใช้วงเงินของวันที่หนึ่งนะครับ ให้มันหมดหมดไปเลยนะครับ ก็คือ สองร้อย กับ สามร้อย แล้วก็ ห้าร้อย นะครับ เพราะว่าวงเงินนี้บังคับว่าจะต้องใช้ที่ร้านธงฟ้าเท่านั้นนะครับ เมื่อวงเงินของวันที่หนึ่งหมดแล้ว ถ้าท่านมีวงเงินของเราชนะ ท่านสามารถเอามาใช้ที่ร้านคนละครึ่งก็ได้ ร้านเราชนะก็ได้ หรือจะกลับมาใช้ที่ร้านธงฟ้าทั้งสองร้านนี้ก็ยังใช้ได้เช่นกันนะครับ ส่วนถ้าท่านจะมาใช้สองวงเงินตามคลิปที่ผมสอนข้างต้นนี้นะครับ ที่ร้านคนละครึ่งกับที่ร้านเราชนะไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าสองร้านประเภทนี้เขารับวงเงินของวันที่หนึ่งของท่านไม่ได้นั่นเองนะครับ ผมถึงบอกนะครับว่าเป็นไปได้ก็ควรจะใช้ สองร้อย กับ สามร้อย แล้วก็เงินเพิ่ม ห้าร้อย บาทนี้นะครับ ให้มันหมดหมดก่อนนะครับ แล้วสำหรับวงเงินที่เหลือ ห้าพันสี่ร้อย กับ ห้าพันหกร้อย นะครับ ท่านเอามาใช้ที่ร้านคนละครึ่งกับร้านเราชนะ จะมีความหลากหลายมากกว่านะครับ ของกินของใช้มากกว่าเยอะนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ บางครั้งท่านอาจจะสะสมเป็นก้อนใหญ่ๆ ห้าพันสี่ร้อย กับ ห้าพันหกร้อย มาซื้อเครื่องไฟฟ้า ซื้อสินค้าใหญ่ๆได้เลยนะครับสำหรับมาตรการคนละครึ่งกับเราชนะนี้นะครับ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ